อาเทลอโศกพระรามเก้าครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน built-in ที่ปล่อยเช่าครับ ผนังตกแต่งซ่อนไฟ แล้วก็มีลายฉลุ ซี เอ็น ซี นะ ชุดเซตทีวีชุดนี้ลูกค้าบอกว่าผมไม่อยากได้ลายหิน book mat นี่เลยครับ เราก็เลยดีไซน์ผนังตกแต่งอันนี้ออกมา ห้องนี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าทีแรกอ่ะมันคือระเบียง open เลยเป็นปล่อยลมเป็นพื้นที่ซักล้างครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นห้องนี้ครับ ดูกันเลย ตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้ง ต้องบอกว่ากระจกเนี่ยคือสั่ง customize นะ สั่งทำพวกรอยตัวทั้งหมดเนี่ย ทางบริษัทเรา ATPASS Symmetric Design เนี่ยก็พาไปเลือกให้ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ว่าเรา built-in เสร็จแล้วเราปล่อยให้ลูกค้าเลือกรอยตัวมาจัดลงเอง ภาพรวมออกมาก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอา แล้วก็มาเป็นชุดนี้ครับ ชุดทีวีเอ้ยไม่ใช่ เริ่มจะรวนเริ่มจะ ผนังตกแต่งหัวเตียงของห้องนอน master ครับ แล้วก็มีผนังตกแต่งฝั่งตรงข้าม Walk-in Closet ของ Master Bedroom ครับ ก็จะเป็นห้องแต่งตัว เข้ามาก็จะเจอกับ island ครับ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ATPASS รับจบทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเช่าจะอยู่เองติดต่อเรามาได้เลยครับ ที่ช่องทางนี้ครับผม ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ